ทิ้งไว้หกชั่วโมงเนี่ยน้ำแข็งยังละลายไปไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy Tip นะครับ วันนี้ผมก็เชิญคุณแม่มานะครับ คุณแม่ผมมีปัญหาอย่างหนึ่งเกี่ยวข้องกับกระติกน้ำแข็งนะครับ
ตอนที่ไปซื้อพ่อค้าก็บอกว่าซื้อตัวนี้ดีเก็บน้ำแข็งได้ดีมาก พอใช้เข้าจริงๆสามสี่ทุ่มใส่น้ำแข็งเข้าไป พอเช้าขึ้นมาเจ็ดโมงเช้าน้ำแข็งละลายหมดเลย ใช้แล้วไม่มีความประทับใจ
เดี๋ยวเราก็จะมาลองดูว่าข้างในมันเป็นยังไง แล้วก็จะปรับปรุงมันได้ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบก่อนปรับปรุงกันก่อนนะครับ ใส่น้ำแข็งหลอดลงไปครึ่งถุงขวดน้ำแช่แข็ง ตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกประมาณ ยี่สิบแปด นะครับ เดี๋ยวอีกสัก สาม ชั่วโมงมาดูกันครับโอเคก็ผ่านไป สาม ชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิภายนอก ตอนนี้ สามสิบสองจุดหก นะครับ อันนี้เรามาดูข้างในกัน ข้างในก็ยังมีน้ำแข็งอยู่นะครับ แต่ก็เป็นน้ำเยอะแล้ว ข้างในละลายเลยนะครับผม ก็จะเห็นว่าเป็นน้ำเลยนะครับ นี้คงไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอน เดี๋ยวเรามาทำการปรับปรุงกระติกกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูครับว่าข้างในนี้มันมีอะไรกันแน่ โอ้ดูสิครับ ข้างในมีโฟมอยู่ ห้า แผ่น แล้วก็โฟมเป็นโฟมงานฝีมือธรรมดาเลยนะครับเนี่ย สังเกตได้ว่าเม็ดโฟมจะเป็นเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ สงสัยครับมาดูตรงฝานิดนึง ในฝาไม่มีอะไรเลยครับ เดี๋ยวเรามาทำให้กล่องนี้เก็บความเย็นได้ดีขึ้นกันนะครับ สิ่งที่เราจะใช้คือกล่องโฟมเก่า มันเป็นกล่องโฟมเก็บความเย็นโดยเฉพาะอยู่แล้ว เราจะรู้สึกเลยว่าโฟมเนี่ยมันหนาแล้วก็แน่นกว่า เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดออกมา ใครอยากให้กำลังใจผมทำได้ง่ายๆนะครับ แค่กดไลค์คลิปนี้ กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็กด Subscribe ที่ช่อง Daddy Tip กดกระดิ่งด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเอามาห่อกับฟอยล์กัน เราจะติดฟอยล์ออกไปด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะติดฟอยล์ด้านเดียวนะครับ ด้านเท่านี้เลย แล้วก็ตัดออกมาแล้ว แล้วเราก็ติดเข้าไปเลยนะครับ ติดอย่างนี้ทุกอันเลยนะครับผม อย่างหนึ่งที่เราจะใส่ลงไปก็คือบับเบิ้ลกันกระแทกนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเกรดกระติกกันนะครับ เราเอาด้านฟอยล์ไว้ข้างนอกนะครับ แล้วกรอบของเรา ใส่ลงไปนะครับ เรียบร้อย แล้วส่วนฝานะครับผม เราก็จะเอาด้านฟอยล์ไว้ข้างนอกเหมือนกัน แล้วก็ติดฝาเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้กล่องของเราพร้อมแล้ว แล้วเราก็จะทดสอบเหมือนเดิมเลยนะครับผม ใส่น้ำแข็งครึ่งถุงเหมือนกัน แล้วก็ขวดน้ำนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสามจุดแปด แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า สาม ชั่วโมงผ่านไปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง สาม ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้ สามสิบสามจุดห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในนี้กันว่ารุ่นปรับปรุงของเราจะเป็นยังไง มีละลายแค่ผิวข้างนอกนะครับ น้ำแข็งข้างในนี่ยังแทบไม่ละลายเลยครับผม ไหนๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ หก ชั่วโมงดู ผมจะใส่กลับไว้เหมือนเดิม หก ชั่วโมงแล้วนะครับผม มาถึงเย็นเลย ตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า นะครับ ยังมีน้ำแข็งอยู่เลยนะครับนี่ ยังละลายไม่เยอะเลยครับเนี่ย น้ำแข็งยังเยอะอยู่เลย ก็คิดว่ายังละลายไม่ถึงครึ่งเลยครับ แสดงว่าใช้ได้นะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับทิปดีๆกับ Daddy Tip ครับ สวัสดีครับ